สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาที่บู บลูไดมอนด์นะคะ ที่ชะอำห้องนี้เลขที่ เจ็ดแปดสองทับสี่แปดหนึ่ง อยู่ชั้นสูงสุดชั้น ยี่สิบเอ็ด เชิญเข้าไปดูให้หนึ่งตัวนะคะสำหรับห้องรับแขก built-in เป็นตู้โชว์อันนี้นะคะ ก็จะมีสามารถวางของอเนกประสงค์ได้ มีซิงค์ล้างจาน มีที่วางของข้างล่างด้วยนะคะถังขยะมีพร้อมเลย แล้วเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของตู้เย็น ของซัมซุงนะคะ อันนี้สามารถใช้สอยได้สองชั้นเลย อันนี้นะคะ แล้วก็ เตาอบเราก็มีให้อีกของซัมซุงนะคะ เพียงแค่คุณ หิ้วกระเป๋าเข้ามาก็สามารถมาพักได้เลย ห้าฟุต แล้วก็ยังเห็นวิวด้วยนะคะ เวลานอนเราก็จะผ้า อันนี้ก็ทำด้วยไม้นะคะ ลองดูนะคะ มันเป็นไม้ อันนี้ แข็งแรงใช้ได้ค่ะ ใส่เสื้อผ้าได้เยอะเลยนะคะ แค่คุณหิ้วกระเป๋าเข้ามาก็พักได้เลยค่ะ อันนี้เช่าแค่เดือนละแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ในห้องน้ำเราก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ให้ครบเลย